สวัสดีจ้า มื้อนี้ฟ้าบดแล้ว ยายไหวเริ่มมาชมสวน อันดอกไม้นำกะงาม ผักกะชื่นบาน เบิ่งนะพี่น้อง มันเป็นหยุ่มขึ้นนำต้นใบบักขี้หูด ยายไหวหักบ่เอาออก นี่ พุ้นน่ะ ว่าดอกไม้มันสวย ต้นใบบักขี้หูดเด้เนี่ยพี่น้อง ใบบักขี้หูดน้อย มันจะหอม เนี่ย หอมใบขี้หูดน้อยนะ อันดอกไม้นำสวนยายไหวนี่อาศัยแมลงมาตอม บ่ให้มันได้กัดผักกัดหยังให้ก็ มันอีตอมชมดอกไม้ ยายไหวก็ชื่นไปนำ เพราะว่าอย่างน้อยๆ มันมาตอมหมากไม้นี่เด้ นี่ก็ต้นหนึ่ง มันออกขึ้นนำบักหุ่งนะ ใบบักกูดนะ โอ้ ยายไหวคือว่ามามักแท้สนุก นี่พืชกินนะ มันขึ้นนำต้นบักหุ่งนะ แก่นมันเหี่ยบ่หรือใดบุ มันเลยขึ้นนำกัน อันเพิ่นเอาหว่านแก่นบักหุ่งนะ เนี่ย บักหุ่งนี่หั้นเป็นไปตลอดตลอดจนมาไปสุดพุ้นละ อันต้นเดียวนะ อันนี้มันต้นบักนาวจ้ะ ทางเพิ่นละว่า อันยายไหว อันบักขี้หูดกับบักนาวเอาไปปลูกหม้อกันหั้น มันอีบ่หอมเด้ เส้นยายไหวก็บ่ค่อยรู้ แต่มันทั้งเกิดแล้วก็บ่อยากเอามันออก เลยปล่อยไป ละมันเป็นจั่งใดจะค่อยว่าใหม่เนาะ เพราะว่าบ่เคย มีแต่คนว่าให้ฟังพุ้นน่ะ สวยสวย ยายไหวก็หังมักสวยอยู่ละ แล้วคันดอกแก่มันนี่ก็โรยได้พี่น้อง นี่เกสรมันเนี่ย เกสรมันเนี่ย นี่ เฮาก็โรยใส่อีกได้เนี่ย โรยใส่ที่ดอกมัน ดอกมันอัน ที่เกสรมันอยากอันอ่อน อยากโรยแล้วเฮาก็บี้อะ บี้ บี้ลงใส่เนี่ย มันนั่งเกิดขึ้นดอกพี่น้อง สวยมากเลย ก็ไอ้ว่านะ นี่ มันหลายชั้น ชั้นนั้น ชั้นนี้ แล้วก็สีบานเย็น สีส้ม สีแดง นี่ สีแดงนี่ก็งาม สีแดงเข้มนะ <laughs> ยายไหวก็มักดอกไม้อยู่แล้ว อันนี้เห็นสีขาว มันนั่งเกิดอันเป็นหลายสีเอง อันยายไหวก็บ่ฮู้ว่าพันธุ์มาจากไส เวลามันแตกมันคุไปนำสวนยายไหวนะ เพราะว่าอันนี้หั้นเอาผักออกแล้ว มีแต่ยายไหวจะรื้อสับเฮ็ดใหม่เอาจั่งซี้ แล้วก็เลยว่าถ้าดอกได้สวย คันมันแห้งยายไหวก็โพยโรยลงจั่งซี้ โอ้ย จะแม่นมีแต่อันงาม สดชื่นเนาะ <laughs> แจ่มใส บรรยากาศก็บ่ฮ้อน แต่ทั้งยังบ่ทันตกแฮง บ้านพี่น้องตกแฮงบ่น้อ พืชไร่ก็มีแฮง อันเฮาหดน้ำหลายเทื่อนี่หั้นบ่ท่อฝนตกน้อยๆ แข็งเปียกเนี่ย มันจะดีกว่าที่เฮาเที่ยวหดน้ำ น้ำฝนนะ น้อยๆ ก็มีประโยชน์ มันจะชื่นบานไหล พืชผักนะ สละกดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อ พุ้นน่ะ สวยๆ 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 จ้า อันนี้ล่ะจ้า